สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ แซ่บนัวกับครัวคุณหยกมาแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมาเฮ็ดส้มกะหล่ำไว้กินกับป่นปลาเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกะหล่ำเนาะค่ะ กะหล่ำเนาะ เบิ่งหัวละ 25 บาทนะคะพี่น้องค่ะ ราคาก็แพงอยู่เนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮาปลูกเองบ่ได้ เฮาก็ซื้อเขากินไปก่อน นี่ก็ผสมใส่กับต้นหอมนะคะ ผักบัวค่ะ ผักบัวบ้านเฮา ก็มีพี่ๆ น้าๆ หลายคนเพิ่นว่า คั้นจั่งใด เฮ็ดจั่งใดน้อ ขอวิธีแหน่ ใส่หยังแหน่ค่ะ อันนี้ก็หยกก็สิมาเฮ็ดง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ไว้เฮ็ดกินเอง ทำง่ายๆ วิธีคั้นส้มผักบ้านเฮา เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปล้างผัก ขั้นตอนเอาผักไปล้างไปซอยก่อนเด้อจ้าเด้อ ติดตามกันต่อไปจ้า จ้ะ ก่อนอื่นเฮาก็ล้างผักล้างหยังทำความสะอาดก่อนเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอม ต้นหอม 20 บาทเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่ค้าก็บอกว่าหอมก็แพงแพง เออ แพงก็แพงค่ะ ซื้อกินได้อยู่ ก็เลยว่า แม่ค้าขายผักรถพุ่มพวงเนาะค่ะเนาะ ผักแพงตลอดกาลตลอดฤดูค่ะ กะหล่ำ หั่นทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็หั่นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ จะได้พอดีหยิบกินนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอาสองหัวนะคะ ล้างทำความสะอาด หลังจากที่เฮาได้กะหล่ำแบบนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งจะยุบค่ะ วิธีค่ะ วิธี เอาเกลือเนาะค่ะเนาะ เกลือ นี่ค่ะ โรยลงไป นี่ค่ะ จัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับผักเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เฮาก็คั้นๆ บีบจั่งซี้นะคะ บีบแบบบีบนี่จ้ะ ให้เบามือนะจ๊ะ บ่ต้องหนัก เดี๋ยวผักมันจะช้ำค่ะ อันนี้ก็คือ นี่ค่ะ วิธีนี้คือเฮ็ดให้ผักอ่อนโตนะคะ นี่ค่ะ คั้นเขาเข้าไปค่ะ ผักมันก็จะค่อยๆ สลดลงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันจะค่อยๆ อ่อนตัวนะคะ เฮ็ดเบาๆ มือค่ะ ค่อยๆ บีบนะคะ อันนี้ก็บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะ ก็เฮ็ดสะอาดอยู่จ้ะ ล้างมือล้างหยังสะอาดอยู่ เฮ็ดกินเอง ค่ะ ผักเพิ่นก็จะค่อยๆ ยุบนะคะ ค่อยๆ บีบ ค่อยๆ คั้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ พอเฮาได้ที่แล้วค่ะ ผักสลดค่ะ บ่ต้องให้เพิ่นฉ่ำแฮงเนาะค่ะเนาะ เอาแบบนี้ค่ะ กรอบนะคะ ก็ล้างน้ำเกลือออกเลยค่ะ ล้างน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำเพิ่นออก ก็พักไว้ก่อนเนาะ นี่จ้ะ หลังจากเฮาล้างแล้วเนาะ เฮาก็มาพักไว้ก่อนจ้ะ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดต้นหอมก่อนเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดต้นหอมต่อจ้ะ จ้ะ ต้นหอมเฮาเนาะ ก็หั่นแหน่เด้อจ้ะเด้อ มันจั่งสิบ่ยาวแฮง บางคนเพิ่นมักยาวๆ ค่ะ เพิ่นก็ใส่เบิดต้นค่ะ นี่ก็หั่นแหน่ค่ะ อันนี้ต้นหอมก็คือกันเด้อค่ะเด้อ ก็ใส่เกลือเนาะจ้ะเนาะ คั้นคือเก่าค่ะ ให้มันยุบ อันนี้มันบ่หลายค่ะ ผัก 20 บาทก็ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็คั้นให้ผักมันยุบเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ล้างออกคือเก่าเนาะ คั้นน้ำหืนมันออกนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิค่อยๆยุบลงค่ะ ยุบลงเพิ่นก็ได้บ่หลายเด้อจ้ะ ก็บ่ต้องไปคั้นแรงค่ะ คั้นก็เฮ็ดแบบเดียวกับกะหล่ำนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ น้ำหืนๆมันก็สิออกนะคะ น้ำค่ะ บีบน้ำหืนมันออกเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะสลดก็สิยุบลงสิ นี่ค่ะ น้ำหืนๆเพิ่นออกแน่เนาะค่ะเนาะนี่ น้ำเพิ่นเนาะ น้ำเขียวๆหืนๆเพิ่นนี่ล่ะค่ะ อ๋อค่ะ ประมาณนี้อะค่ะ ได้ประมาณนี้ เราก็ล้างน้ำสะอาดออกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ น้ำ จ้า เรียบร้อยจ้ะ หลังจากนั้นก็เอากะหล่ำที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะ ที่คั้นแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ บ่ยากจ้ะ เอามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย อันนี้ก็กะละมังน้อยไปจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจั่งว่ากัน ค่ะ เฮาก็ ส่วนผสมเฮาก็จะมีนี่ค่ะ หลักๆก็เป็นเกลือนี่แหละค่ะ เกลือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะเด้อค่ะเด้อ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ กะไผมักกะอันนี้กะใส่ลงไปค่ะประมาณ สัก1ช้อนคือกันค่ะแล้วแต่มักเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะกะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้ะ จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ยกะละมัง ใส่กะน้อยนี่พี่น้องเอ้ย ค่ะแต่บ่เป็นหยังจ้ะนี่ก็คือเป็นการสาธิตให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเห็นถามกันเข้ามาหลายค่ะ นี่ค่ะเฮาก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ไผมักใส่ข้าวก็ใส่ได้เด้อจ้ะไผบ่ใส่ก็ได้จ้ะแซ่บคือเก่าจ้ะ นี่ก็ ใส่ข้าวลงไปคลุกเคล้านำจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ พอให้ว่ามันเป็นส้มผักเนาะจ้ะมันมีออกเปรี้ยวไวๆนะจ้ะ นี่จ้ะก็คลุกเข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อจ้ะเด้อ ก็ซิมเบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะว่าเราต้องการรสใด ก็ มันก็ออกเค็มๆนัวๆ พอดีแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องค่ะหากระปุกมาใส่เลยจ้ะหากระปุกหาตลับหากล่อง เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติในห้องนะคะ ไว้ข้างนอก ค่ะมื้อสองมื้อก็เปิดกินได้แล้วจ้ากินกับป่นกับแจ่ว จ้ะเป็นอันเสร็จ ใส่กระปุกได้เลยจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เพราะว่าบ่มีน้ำเราสามารถเติมน้ำเปล่าน้ำธรรมดาเรานี่เนาะจ้ะเนาะ น้ำที่เรากินเนี่ยค่ะ ลงไปซอยเพิ่นจักหน่อยค่ะอยากให้มีน้ำนะจ๊ะ เติมลงไปน้ำจักหน่อยจ้ะ จะได้ออกน้ำไวค่ะ จ้ะ ก็ย้านเพิ่นน้ำบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำลงไปนำค่ะจักหน่อย จักครึ่งแก้วเนาะจ้ะเนาะ กระตุ้นให้เพิ่นมีน้ำนะคะ ออกน้ำไวค่ะ จ้า แล้วก็ปิดฝาเลยจ้ะ เป็นอันเสร็จสรรพค่ะ มื้อสองมื้อเฮาก็สามารถ พอเพิ่นเป็นแล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนสีออกเป็นสีเหลืองๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สีเหลืองๆฉ่ำๆจักหน่อยค่ะ นะคะ เปิดชิมได้เลยจ้ะ มื้อสองมื้อนะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ถ้าเพิ่นเป็นแล้วเพิ่นกินได้นะคะ สีเพิ่นจะเปลี่ยนจากสีขาวที่ธรรมดานะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองอ่องต้องนะคะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ สีเหลืองๆแนวนี้ค่ะ กำลังส้มเลยค่ะนี่ ส้มพอดีค่ะ อันนี้มื้อเดียวเองค่ะนี่ มื้อวาน เฮ็ดมื้อวานนี่ค่ะ เฮ็ดมื้อวานนี่ มื้อนี้ก็เป็นแล้ว กินได้แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ ส้มผักเฮ็ดเองค่ะ